กูปัดดาน
ไม่ต่างกันเลยนะ
ชักปักป้าชักปักป้าน้อง ด่านนี้ให้เปรียบด่านนี้น่ามาเยอะ แต่ผมว่าไมเคิลมีสิทธิ์ไปกระจก ไม่ไมเคิลก็ไอกองแก๊งอะ วิ่งหามันกันแป๊บนึงนะ พี่ผมว่ามันเกิดข้างล่างว่ะ ผมเองผมเองผมเอง ผมว่ามันเกิดข้างล่าง พี่ว่าไหม แต่เกิดมันเดินมานี่ ต้องมีคนโดนหนึ่งทีแน่นอนนะพี่ กูว่าแล้วไมเคิลจริงด้วย
นี่ไงกูว่าแล้ว แล้วกระจกด่านนี้ด้วยนะประเด็น
ไม่ไม่ไม่ใช่กระจกไม่ใช่กระจกน่าจะน่าจะไอ้นี่ ขั้นหนึ่งเออก็ไมเคิลหนึ่งไมเคิลหนึ่งเดินวนได้สบายเลย พี่ปุ้มรอเลยไหม พี่ปุ้ม ไม่หมายถึงพี่ปุ้มไปรอไปรอตรงท่อไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมปัดให้ดีกว่า ไม่งั้นมันเก็บขาพี่เออผมจะได้วิ่งหนีง่ายๆด้วย เออนั่นแหละพี่พี่รอตรงนั้นแหละ นั่นแหละพี่ เพราะว่า มันจะแอบตีพี่ไง มันจะแอบตี เนี่ยพี่แอบตรงนั้นแหละ ใช่
พี่ พี่ปุ้มไปหลังตู้
เยี่ยมมากพี่ปุ้ม น่าถ้ามันไม่มองข้างบนมันก็จะไม่เห็นเลยพี่แต่พี่ระวังอีกาลั่นนะ เดี๋ยวพี่จะปั่นไฟอะพี่ปั่นไฟก่อนไหม ใช่พี่ปั่นไฟก่อนดีกว่าแต่ผมไปปั่นกับเอวหวาน ว่าเอวหวาน ใช่ ข้างล่าง ไม่ได้ยินเสียงผีเลยน่าจะข้างล่าง แล้วแม่งโดนล้างด้านเฮียแม่งร้องเลยทีเนี้ย โอเค <laughs> เพราะว่าร้อง เออผมว่าผีมีร้องอะตอนนี้ โดนล้างด่าน เออปั่นล่างหน่อยนะปั่นปั่นล่างก่อนพี่ปั่นล่างก่อนบนบนปั่นไม่ได้ละ อุ้ยเสียงหอบแม่งอยู่นี่ อย่าอย่าให้มันเก็บขาพี่ปุ้มหนึ่งขาเรียบร้อย มันมันมันขาลั่นแล้วพี่ขาพี่ลั่นแล้ว พี่ปุ้มไปแอบเลยพี่ เดินเดินเร็วขึ้นแล้วทีนี้เดินเร็วขึ้นแล้ว แต่ขาเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ดักพี่เลยดัก แหมจะเล่นกระจกก็เถอะ ต้องถามพี่โฟมพี่พี่โฟมเป็นคนโดนไล่ พี่โฟมพาขึ้นข้างบนเลยพี่ครับผมผมพาข้างบนเสร็จไปสองเครื่องแล้วโอเค เอ้ยพี่แม็กตามผมมาป่ะประบัติครั้งนี้
ไม่ผมอยู่กับเซเบิล
เออถ้างั้นปล่อยไปเลยสองคนอ่ะ พี่แม็กต้องบล็อกให้พี่ปุ้มนะขามันจะได้โดนเอ้ยไม่พี่ปุ้มต้องบล็อกให้พี่แม็ก ทีหนึ่งใช่ พี่โฟมอยู่ข้างบนหัวผมป่ะเนี่ย ไม่ถ้ามันตีพี่ขาพี่ก็จะหายได้ไง อาจารย์ให้พี่แม็กยืนบล็อกก็ได้ แต่ก็มันตีพี่โฟมตอนนี้โอเคขาขาหมดพี่ขาหมดละขาหมดละ ขาหมดละอันนี้ขาหมดละไมเคิลขาหมดละ ต่อไปกูสินะ ไม่น่านะ อืม เป้าแล้วไปไปนี่ทำไมพี่ มันก็โออีกคนเลย
โอ้โหผมผมไม่มันไม่เห็นไอ้นี่ ผมไม่เห็น ถ้าผมเห็นออร่าเอ้ยถ้าเห็น เดี๋ยวไปนอนไม้ครับไปนอนไม้ดีกว่า
บันไดครับบันไดครับบันไดครับบันไดขอบขอบ
อุ้มละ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 ได้เลยได้เลย อุ้มอุ้มคนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลยฮะ เฟสเดียวเอง
ถ้าให้ดาวน่าจะมาเครื่องผมแขวนบอกนะอาจจะมีเสาขาว
เหมือนจะปล่อยเลย ปล่อยแหละดูทรงละเขาปล่อยละ ยอม
โดนล้างด่านนะพี่เล่นไม่ได้ <laughs> ที่จริงโดนลบที่โดนบูนลบออร่านี่คือยิ่งเล่นไม่ได้เลยนะ
อืมเอาอีเวน มันอุ้มละมันปล่อยแหละดูทรงละ
งอนแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยเปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลยเขาตีอุ้มตีอุ้มเฉย
โดนล้างด่านก็แค่ไม่อยากเล่นแล้วพี่ไมเคิลน่ะ ไม่ผมไม่สงสารเลยพี่มันอยากแกล้งคนไหนตัวเนี้ย อืมไม่งั้นเราเบาบินแน่นอน วิ่งมาเลยผมเปิดเก้าเก้าแล้ว
ๆเปิดเลยครับเปิดเลย
ยูฮู ยูฮูอยู่ได้นะเอาแต้มก่อนขอแต้มฮิวก่อน มันเดินอยู่ตรงนั้น
นู่นน่ะยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ขาแมงมุมก็ไม่เจอแม่งมีเซเบิลสามคนนี้ยิ่งแย่เลยผี <laughs> เซเบิลตัวไหนขาแมงมุมหน้า
ขวดนม เอาเอาเอาหลุดหลุด โดนเบียดหลุดเฉยเลย
เอ้า
ผีเบียดหลุด
ชักปลั๊กเลยเฮ้ย